ค่ะตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกค่ะ
รู้แค่นี้รู้ว่าพ่อชื่อคิดแค่นี้เหรอจะตามหาพ่อเนี่ย
<laughs> รู้แค่นี้ค่ะเพราะว่าแม่ไม่เคยเล่าให้ฟังเลยไม่เคยเล่าให้ให้ฟังเลยค่ะ
แล้วคิดว่าลุงจะหาเจอเนี่ยลุงไม่ใช่ลุงไม่ใช่เทวดาแล้วลูก
คิด
คิด
บ้านอยู่ที่
เขากะลา
รู้แค่นี้
รู้แค่นี้ค่ะ
เรามีเบาะแสอยู่แค่นี้จริงๆ
ค่ะ แค่นี้ค่ะ จนแบบวินาทีสุดท้ายที่หมอเขา บอกว่า แม่ใกล้จะหมดลมแล้วพอหนูมาดูใจใกล้เหมือนไม่ไหวที่ที่ที่เขาจะอยู่แล้วเขาถึงถึงพูดเขาก็พูดบอกว่าพ่อชื่อคิดนะ แล้วก็ พี่สาวชื่อสามขวัญพี่ชายชื่อจ๋อ ถ้าถ้าหนูจะไปหา ก็คือให้หนูนั่งรถไปลงอยู่บขส
อืม
นครสวรรค์
อืม
แล้วก็จะมีเหมือนประมาณรถประจำทาง
ค่ะ
แล้วให้บอกเขาอย่างนั้นนะคะแต่
ว่า
ว่าไปหาพ่อคิด แต่ด้วยความที่หนูก็ไม่รู้ว่าถ้าถ้าหนูไป หนูจะไป ละแวกนั้นเขาเขา
หรือพ่อคิดอาจจะเป็นคนดังที่เขา
เขาจะรู้จักหรือเปล่า ตอนแม่เสียแม่สามสิบเก้าหนูก็ไม่รู้ว่าเขาทิ้งห่างกันเท่าไหร่
ตอนตอนนี้ถ้าแม่ยังอยู่แม่อายุห้าสิบห้า
ถ้าไม่ใช่พ่อก็น่าจะ
พ่อก็ประมาณเอาวิเคราะห์เลยประมาณ
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดได้ไหมคะ
ห้าสิบห้าถึงหกสิบต้นๆ
ใช่
อ่า
อ่าเพราะ
ประมาณนี้หนู
พ่อ
ผู้ชายส่วนมากจะแก่ผู้หญิงนะ
คิดว่า
รูปแม่ล่ะ เรามีรูปแม่ไหม
รูปแม่หนูไม่มีเลยเพราะว่าตอนน้ำท่วม พ่อเขาเป็นคนเก็บรูปแม่หมดพ่อใหม่นะคะ
อ๋อ
ไปกับน้ำหมด
ไปกับน้ำอีก
ใช่ค่ะ แม่ทำงานเป็นแม่บ้านฝรั่งอยู่แถวดินแดง
แม่ชื่อซิมใช่ไหม
ใช่ค่ะซิมชื่อจริงเทพพรสฉิวเฉียดแต่ไม่มีบัตรประชาชนนะคะพี่ใช่
ก็จะไม่มีรูปถ่ายไม่มีอะไรเลย
อืมก็ได้จะได้ลุ้นอีกไง
ใช่ค่ะ
ลุ้นอีกช็อตหนึ่งเพราะมันมีลูกสามคนมันต้องมีจดทะเบียนกันมั้งนี่
แต่ถ้าทางเขาอะหนูคิดว่าเขามีรูปหนู ก็หนูก็คิดว่าเขาก็คงคิดถึงหนูนะถ้าถ้าเขามีชีวิตอยู่ เพราะว่าถ้าเขาไม่คิดถึงหนูเขาคง ไม่ให้แฟนใหม่เขา มารับหนูไปแต่ด้วยความที่ว่าหนูเด็กหนูไม่กล้าที่จะไปอะค่ะ
เราไม่โกรธไม่เกลียดเขาเหรอ
ไม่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 
เขาไม่เลี้ยงเราเลยไม่โกรธ
ไม่ไม่ได้โกรธค่ะแค่อยากให้ถ้าเห็นหน้าเขาก็แค่อยากให้เขารู้ว่าเออแม่เสียแล้วนะ อันนี้คือคำที่ที่ที่แม่เขาสั่งไว้ใช่
ก็ที่ก่อนออกจากบ้านก็ภาวนาเหมือนกันเพราะเพราะมันมีแต่ชื่อเล่น
ใช่ค่ะ
มันไม่ภาวนาแล้วยังไงมันเอาพระช่วยด้วย
คิวหนูไม่มีหมดแล้วนะ
เอาธรรมะช่วยด้วย
พูดจากบ่อแสนี้ก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวคนจะหมด
อ่า
หมดอะไรนะ
ลองถามพี่เขา นี่เลย ครับครับตรงนี้แหละ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมมาจากเพจลุงแอปอีจันครับจะมาตามหาคน พี่ขอสอบถามหน่อยดีฮะบ้านเขากะลาอยู่หมู่ไหน
จุดตรงนี้นะคะอบตที่หมู่สิบค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ ครับแล้วบ้านเขากะลามีกี่หมู่
สิบเก้าหมู่บ้านค่ะ
หมายถึงว่าบ้านเขากะลาทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะตำบลเขากะลามี
ตำบลบ้านเขากะลาตำบลเขากะลามีสิบ
ใช่ค่ะ
และและ
เก้าหมู่
สิบเก้าหมู่บ้าน
สิบเก้าหมู่บ้านและบ้านเขากะลามีหมู่อะไรมั่ง เขาเรียกบ้านเขากะลามี
นี่ก็ก็หมายถึงว่าตำบลเขากะลาบ้านเขากะลาไม่มีนะคะ บ้านเขากะลานั้นเขตตำบลพระนอนค่ะ
อ๋อเป็นของ
อำเภอเมืองค่ะที่ว่าเขามาดู ยู เอฟ โอ อะค่ะ
มีสองเขาอีกต่างหากลุงแอป
คือเขาเขาชื่อเขากะลาแต่ของหนูตำบลเขากะลาอำเภอพยุหคีรีน่าจะเขตพระนอนมากกว่านะคะถ้าตั้งชื่อว่าเป็นบ้านเขากะลา
อ๋อที่นี่ไม่มีบ้านเขากะลาเลย
ไม่มีค่ะก็มีอันนี้เป็นตำบลเขากะลาค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ตำบลขึ้นตำบลเขากะลาอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์
อ๋อสรุปว่าตรงนู้นเป็นเป็นตำบลพระนอนอำเภอเมือง
เป็น ค่ะ แต่เขาเรียกว่าหมู่บ้านเขากะลาหรือว่าเขาเขากะลามันเหมือนจะมาซ้ำกับที่นี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ เออมีแนวโน้ม
ที่ว่า ยู เอฟ โอ ที่เขามาดูกันเมื่อที่มาทำข่าวกันนะ
มีแนวโน้ม ที่น้องน้ำค้างบอกเมื่อวานบอกว่าไปขึ้นรถในเมืองและคนจะรู้จักพ่อเขาเลย
ว่า
เอาแล้วเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนมีแนวโน้ม
อ่ะงั้นเรารีบเห็นก่อน
บ้าน
งั้นเดี๋ยว
เผื่อเผื่อจะทัน
ใครอยู่ใครอยู่ เออเฮ้ยเข้าไปหน่อยสิไหนๆก็มาแล้ว โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เขาบอกที่ผมไปตำบลเขากะลามา แล้วผมถามบ้านเขากะลาเขาบอกบ้านเขากะลาเนี่ยอยู่ตำบลพระนอนหมู่ไหนครับบ้านเขากะลา
หมู่สิบ
หมู่สิบไปไกลไหมพี่
เขาเรียกพุทธนวลนะตามภาษาเขาเรียกชิงพุทธนวลแต่ทั้งเขาอะเขาเรียกว่าเขากะลา
อ๋อที่เรามาตามหาอยู่หมู่อะไรอะครับ
ไม่ใช่ครับเขาบอกว่าเขาบอกว่ามาอยู่ อบตพระนอนเนี่ยแต่เป็นของอำเภอเมือง
ก็ก็คนที่เรามาตามมา
แต่เขาบอกว่าเขาบอกว่าบ้านเขากะลาเนี่ยอยู่อยู่ตำบลพระนอน ไม่มีนะครับบ้านเขากะลา
หมู่บ้านเขากะลาไม่มี แต่เป็นชื่อเขาเรียกทางคนโบราณเขาเรียกว่าชื่อบ้านเขากะลา
อ๋อที่เนี่ย
นี่มันคัก
สวยแล้ว
ยังไงกันผมงงว่า ไปมาแล้วอบตเขากะลาที่พี่จะให้ผมกลับไปอบตเขากะลาอีกใช่ไหมเนี่ยเขาก็ให้ผมมาที่เนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยมันมีเขาเรียกหมู่บ้านเขากะลาเลยที่ตำบลพระนอน
ไปมาแล้ว เหรอ
อ่าที่เขาบอกดูดู ยู เอฟ โอ ไหม
อ๋อก็นี่ละ
อ๋อตรงนั้นจุดนี้ใช่ไหมล่ะ
อ่าเราไปเริ่มต้นที่บ้านผู้ใหญ่บ้านหรือว่ายังไงดีนะคะ
ใช่ ต้องไปที่นั่นเลย
มันต้องไปบ้านผู้ใหญ่
เออบ้านผู้ใหญ่บ้านดีกว่า
ผู้ใหญ่บ้านก่อน
ไปด้วยกันไหมคะ
นำนำทางหน่อยได้ไหมแป๊บเดียวเดี๋ยวมันมืดไงถ้าพี่ไม่นำผมแย่เลยเนี่ยมันจะหลงเปล่า
ออนซะ
นะแล้ว
ไป
นั้นนี่เลยนะ
โอเค
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมตามมาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาบเนตรจะนำทางเราไป
อ๋อ
หาผู้ใหญ่หมู่สิบนะอ่า
ครับพี่ไปด้วยกัน
รบกวนรบกวนไหนไหนก็ไหนไหนออก ออกเพจอีจันหน่อยดาบ เรื่องดีเรื่องดี
ดำนั่งได้
เราได้
อืม
อ่ะ ลุงแอปตอนนี้เรากำลังจะไปไหนนะ
ตอนนี้จะไปเนี่ยในบ้านเขากะลาเนี่ย
ครับ
บ้านเขากะลาก็มีมีเขาเรียกเขาเรียกอย่างว่าบ้านอะไรนะ พุทธพุทธพุทธอะไรนะ
พี่เข้าไปนั่งใกล้ๆกันหน่อยเข้าไปนั่งใกล้
พุทธ
พุทธชิงอ่ะ
พุทธชิงอ๋อจริงๆหมู่สิบเขาเรียกบ้านพุทธชิง
ใช่
ตอนนั้นไอ้มีที่ดาว ยู เอฟ โอ ลงมาเนี่ยเขาตั้งนั้นเขาเรียกบ้านเขากะลาตั้งนั้นมาเรื่อย
ๆอ๋อ
อันนี้แล้วอีกสี่กิโล
อ่าฮะ
ตอนนี้ดาบเนี่ยก็จะกับ ทีมเขาจะพาเราไป
เออ
นะฮะพาลุงแอปไป ก็จะไปหาผู้ใหญ่
เออ
ผู้ใหญ่หมู่สิบเนี่ยน่าจะรู้ข้อมูล
อ๋อ
พี่แล้วพี่อยู่แถวเคยอยู่บ้านนั้นไหม
อ๋อ
เออ
อันนี้ผมไม่ได้อยู่
อ๋อไม่ได้อยู่อ๋อ
ผมอยู่หนองปิงแต่ถามว่าผมออกตรวจผมรู้ในพื้นที่ไง
อ๋ออยู่หนองปิง อ๋อครับครับเดี๋ยวเราไปถามผู้ใหญ่ดีกว่าเพราะมันแคบลงหน่อยเนาะ
นั่นแหละ
อยู่บ้านเขากะลานี้หรือเปล่า ถ้าวันนี้ถ้าถ้าไม่เจอเขากะลาเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเอียงขอให้เจอตาคิดเนี่ยนะฮะตาคิด จ๋อสามฝันเนี่ยสามคนขอให้เจอด้วยเนาะสงสารน้องน้ำ
ตาขิง
อ่านี่แหละเขาเรียกพุทธพุทธจิตบ้านเขากะลาเนี่ยแหละ เดี๋ยวไป
มีใครอยู่ไหมเอ่ย
ห้ามก่อน ปิดแม็กเลย สวัสดีครับ ผมมาจากเพจลุงแอปอีจันจะมาตามหาคนนะครับ พอดีมีลูกสาวเขาอายุสามสิบห้าเนี่ยเขาจะตามหาพ่อ เขาบอกว่าพ่อ เขาบอกว่าพ่อบ้านอยู่เขากะลา
สวัสดี
พ่อชื่อคิด แล้วพ่อคิดเนี่ย มีลูกชายชื่อจ๋อลูกสาวชื่อสามฝันมีคุ้นๆครอบครัวนี้ไหม
ไม่คุ้นเลยฮะ
อ๋ออ๋อพี่นี่เป็นเป็นเมียเป็น
เป็นผู้ใหญ่
แฟนผู้ใหญ่
จ้ะ
แล้วเกิดที่นี่เลยไหม
ไม่ได้เกิดบ้านเกิดอยู่หนองโพมาได้แฟนที่นี่
อ๋อ แล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่ไหมเนี่ย
ผู้ใหญ่ไม่อยู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรเรียกได้ไหมครับอีกนานผู้ใหญ่มา เพราะผู้ใหญ่อาจจะรู้เป็นคนพื้นที่
อ๋อจะมาสอบถามว่าคนชื่อนี้ชื่อนั้นอยู่ไหนเหรอ
ใช่ใช่จะมาตามหาคนเนี่ยผมจะตามให้ลูกกับเขามาเจอพ่อ งั้นผมจะรอผู้ใหญ่พรุ่งนี้ผมจะมาอีกรอบหนึ่ง
เออเออ
ผู้ใหญ่เป็นคนที่นี่อายุเท่าไหร่
ผู้ใหญ่คนที่นี่แหละ
อายุเท่าไหร่คะ
ใครอะ
ผู้ใหญ่อายุเยอะยังครับ
ผู้ใหญ่
ห้าสิบห้าสิบ
ผู้ใหญ่ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองใกล้เคียงใกล้เคียงผู้ใหญ่รุ่นน้องหน่อยหนึ่ง ผมผมมาจากรายการลุงแอปอีจันเป็นรายการตามหาคนนะครับพอดีลูกสาว ลูกสาวจะตามหาพ่อ แม่เขาบอกว่าถ้าไปไปท่ารถที่เมือง แล้วขึ้นรถมาถามใครเขาก็รู้จักพ่อมึง
ตะคินหรือตะคิด
คิด
คิดไง
พ่อชื่อคิด ชื่อคิดประมาณเนี่ยคงอายุเฉียดเฉียดหกสิบมีไหมมีกี่คนที่เนี้ย
มีก็ลูกตะบุญคิดอะตะบุญที่ขายคิดอะ
เพราะคิดคนนี้มาก่อนเขาว่า
กว่า
อ่าห้าสิบกว่าก็ได้เสียนะสูสีนะ
ห้าสิบกว่าคิดอะ
เออ
คิดลูกตะบุญ
เขาเคยไปมีเมียกรุงเทพไหมแล้วเลิกกัน
ไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะเพราะเขาไปทำงานอยู่แถวกรุงเทพ
ใช่ไหมทำงานทำงานอยู่บางเขนอะไรพวกนี้
เคยไปอ่ะ มีก็คิดนะลูกตะบุญนั่นแหละ
เหรอ
ไอ้นักข่าวก็ตาม
เขาก็ไม่รู้นามสกุลเขารู้แต่ว่าชื่อคิด
แล้วคนชื่อคิดเนี่ยมีมีลูกสาวกับลูกชายอายุสามสิบกว่าไหม มีไหม
ห้าสิบกว่าแหละ
ห้าสิบกว่าด้วย
ห้าสิบกว่า
เขามีลูกมีเมียไหมคะ
มีดิ
แล้วเขามีลูกกี่คน
ที่รู้ว่ามีลูกสาวคนนึงแหละ
ยะ
ลูกสาวอะ
ลูกมันมีลูกใหม่เนี่ยมันชื่อโอ้
เออน่าจะมาทำงานอยู่
มีลูกเก่าด้วยเหรอ
ลูกเก่ามีไหมครับ
รู้ที่มีที่ลูกเก่ามันน่ะ
กี่คนนะพี่
เอ๊ะตอนนี้มันอยู่ไหนวะเนี่ยคิด
อ่า
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่อ่ะตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่นะ
แต่แต่
ตัว
มีมีกี่คิดครับตรงนี้ที่ที่เราที่เรา
มีคิดเดียวแหละผู้ชายอ่ะ
แล้ว
มีก็มีคิดก็เลยแต่คงไม่ใช่
แล้วแล้วแล้วกี้มีสมคิดที่ในบ้านเลขที่เท่าไหร่มีคนหนึ่งชื่อสมคิดอะไรนะ
เออนะเขาบอกดูเลขที่
แตงแตงไทยอ่ะ สมคิดแตงไทยอ่ะ
รถโดยสารมันอยู่ในบ้านมันสองคันนะตะค้างตะปดและที่นี่ตะชินตะยัน
ถ้าถามรถจะรู้เหมือนกันว่าอะไร
อ่า ถ้าถ้าไม่แน่นะถ้าเขาบอกว่าถามว่าเขา
ก็ตายไปหมดแล้วพวกรถโดยสารนะนะ
น่ะ
ขับตายหมดแล้วอ่าใกล้ใกล้ติดกันเลย
อ่าหมู่เดียวกันเลยหมู่หมู่บ้านไร่
ติดกันเลย
ก็มาถามรุ่นดีไง
แต่ เขาเรียกเขาเรียกกลุ่มบ้านไร่แต่ในหมู่สิบทั้งหมด ที่นี่มีอยู่ห้ากลุ่ม
เขาบอกว่า
บ้านไร่หนองปิงพุทธชิงพุน้อย
ไปถามในรถโดยสารวิ่ง
อ่ะข้างรถตะคาง
นะแต่ความปกครอง
ใช่ถามคนขับรถ
ติดกัน
ของหมู่สิบของที่
เลย
บอกคนขับรถจะรู้จากพ่อ
ผมอยู่ปัจจุบันเนี่ย
อ่าใช่ใช่
มึงเลย
แต่อย่างนั้นน่ะ
รถมันตั้งตั้งตั้งหลักที่ไหนที่เมืองเหรอ
เมือง
อ่า
เมือง
เมืองเมือง
ถามไปใน
ไอ้นั่นนะ
แล้วก็มาเขาบอก
เมืองแล้วขึ้นรถ
โพสีตอกวัดหัวเมืองอะนะ
เข้ามาในดง เรียกในดงด้วย
หลวงพ่อ
อ่า
เขาเขาไม่รู้เขาบอกว่าเข้าไปในเมืองแล้วขึ้นรถมานี่ไงบอกมาขับมาขับบ้านเขากะลาเนี่ย
ศรีสวรรค์ทุกวันเนี่ย
อ่า
ถามคนขับรถคนขับรถก็พามาถูกเลย
แล้วเรียกในดงไม่ใช่แล้วบอก
ก็ลองดู
เออลองลองลง
เนาะ
เนี่ย
ได้ไม่ได้ก็
ตรงเป้า
แต่ถ้ามันมีรถโดยสารมาก่อนมันมีตรงนั้นอ่ะ
เป้า
ได้ มันเป็นเรื่องดีนะ เป็นเรื่องดีไม่ใช่เรื่องร้าย
ใช่
เขาทำรายการตามหาคนน่ะลุงแอปอีจันเพจลุงแอปอีจันน่ะตามหาคนนะให้เขาเจอกันพอดีน้องผู้หญิงคนนี้สามสิบห้า
อ่า ผมก็อยากเจอเนื้อคู่หายมันก็ไม่ได้ไง
เอาถามคนดูแล้วกัน เอา นะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้สรุปนะไปบ้านสมคิดแตงไทยก่อน
อ่า
นะเผื่อถามพ่อแม่ไปจะว่าเคยมีมีหลานชื่อสามฝันชื่อจ๋อเนี่ยก็จะใช่เลย
อ่า
เอาทุกวันนี้สมคิดก็จะมาทำงานกรุงเทพอยู่
ไปเนาะเขาไม่ค่อยอยู่บ้านเนาะ
เขาไม่ค่อยอยู่บ้าน
ไม่ค่อยอยู่บ้านไม่ค่อยอยู่บ้าน
สงสัยสงสัย พาไปหาพ่อแม่เขาหน่อย
ได้ได้นี่ก็ได้เจอใครก็ได้แต่เจอผู้ช่วยนี่ก็ได้ไปได้แล้วนะ
ครับผม แปดโมงกว่าๆเดี๋ยวมาถึงนะฮะ
ไม่นัดกันสิพรุ่งนี้จะต้องเจอกัน
อ่า
พาไปหน่อยพาไปหน่อย
ได้ได้
ไปครับ
ยังไม่ไปไหนอ่ะ
บอกป้าอ่า
ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ไปเขาเท่านั้นแหละ
อ่ะเบาะแสเราใกล้เคียงกันนะเบาะแสเราใกล้เคียงเชียร์เชียร์กันหน่อยนะครับ
เมื่อกี้ตอนตอนแรกก็ก็คิดว่าโอ้ไม่น่าจะได้เบาะแสอะไรแล้วอะก็อยู่ๆผู้ใหญ่มาแล้วไปคุยเป็นวักเป็นเวรคุยกับผู้ช่วย
ใช่ใช่ใช่
ก็เขาชี้ไปทางนั้น
ตอน ตอนแรกดูก็ตกใจว่าเอ้านึกว่าคนนี้เป็นผู้ใหญ่
พี่ผู้ช่วยก็ดันบอกว่าถามหาเนื้อคู่พอแกบอกว่าถามหาเนื้อคู่ก็งงอ้าวก็เมียอยู่ทนโทษว่าดูไปดูมาอ้าวไม่ใช่ผู้ใหญ่อีกคนนึง
ถึงว่าเอ๊ะทำไมเมียเขาแก่กว่าเขาอะ
นั่นน่ะสิแต่ว่าเขาก็ให้ข้อมูลดีเนาะ
อืม
ก็ได้เป้าหมายละเดี๋ยวจะเป็นอะไรนะชื่อสมคิดแต่งไทยใช่ไหม
สมคิดแตงไทย
ก็เมื่อกี้ก็บอกกันไปนะว่าถ้า ถ้าเกิดว่าได้ช่วยให้พ่อลูกเขาได้เจอกันอะผลบุญนะเนาะ ให้ผู้ช่วยได้เจอเนื้อคู่เนาะ
คงดูว่าทางคงมีอยู่แล้วแหละ
<laughs>
เมื่อไหร่ไม่ผิดเมื่อนั้นถูก เวลาจิตมันหลงไป
เดี๋ยวต้องไปถาม
แต่เนี่ยลูกใหม่
เดี๋ยวลองไปถามพ่อแม่เขาป่ะผู้ใหญ่นำไปนะ คุ้นไหม
คุ้นเนี่ยเหมือนหน้าเหมือนยายเลยเนี่ยเดี๋ยวไปดูดิเนี่ย
อ๋อย่าเนี่ยเหมือนย่า
เหมือนย่าเออย่า
ใช่ไหมมีคุ้นอย่างเงี้ย
ขนลุกขนลุกเลย ใช่ใช่นี่ขนลุกเห็นไหมเนี่ย
ขนลุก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 
ไม่ใช่อะไรอยากเขาเจอกันก็ที่นักข่าวบอกไงเออเห็นไหม
และคนชื่อคิดเนี่ยเขาเคยมีภรรยาหรือเมียเนี่ยชื่อซิมไหม ชื่อซิม ที่ว่ามีลูกชื่อสามฝันกับชื่อจ๋อ มีไหมมีไหมคนชื่อคิดเนี่ยเขาเคยมีลูกชื่อสามฝันกับชื่อจ๋อไหม
ต้องถามพ่อเขา
อ๋อ
ไอ้คิดอะมันเคยมีเมียคนแรกมีมั้งไหมแต่ก่อนที่มันเที่ยวตอนเป็นวัยรุ่น
ไม่มีวัยรุ่นมีแต่